สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับเกม No Man's Sky นะครับ ยังคงอยู่ใน Expedition Mode นะครับ ซีซั่นที่ สิบเอ็ด แล้วก็ใน อี พี นี้เป็น อี พี สุดท้าย เฟสสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับ Expedition Mode ซีซั่นนี้นะครับ โอเค เราไปดูกันเลยครับว่าในเฟสที่ ห้า นี้จะมีภารกิจอะไรรอเราอยู่นะครับ ก็ภารกิจแรกครับ ตรงไปยังจุดเป้าหมายหรือจุดนัดพบจุดที่ ห้า นะครับอ่าต่อไปเนี่ยให้เราทำการสแกนพืชนะครับทั้งหมด ยี่สิบหก ชนิด ตรงนี้ผมสแกนไปแล้ว เก้า ชนิดนะครับแม่แล้วผ่านมาตั้งหลายดาว เพิ่งจะเห็นว่ามันมีภารกิจนี้ ไม่งั้นน่าจะสำเร็จเสร็จสิ้นไปตั้งนานแล้วนะครับ อ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยมาทำการหาพืชกันอีกทีนึง ต่อไปครับ อันนี้ผมทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ คือการหาดวงดาวนะครับ ที่มีค่าเรียกว่าค่าสวรรค์หรือค่าความสวยงามแล้วกันมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับ ตรงนี้เนี่ยเอ่อรู้สึกว่าผมน่าจะไป ที่ดาวระบบดาวดวงหนึ่งแล้วมันก็ขึ้นเลยนะครับ เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวผมเช็คให้ดูอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ ต่อไปจะเป็นการหาสัตว์ที่มีความสูงอย่างน้อย เจ็ด เมตรขึ้นไปครับ โอเค เดี๋ยวตรงนี้ สอง ตัวนี้เดี๋ยวผมจะหาข้อมูลให้ดูอีกทีนึงนะครับ แล้วก็ต่อไปครับ คือการสแกนนะครับ สัตว์ที่เป็นประเภท exotic ผม สแกนไปแล้ว ห้า ชนิดนะครับ จากทั้งหมด หก ชนิด โอเค เดี๋ยววันนี้ตรงนี้จะมีการสาธิตวิธีการหา สิ่งมีชีวิตที่เป็นแบบ exotic ด้วย หาไม่ยากครับ ถ้ารู้หลักการนะครับ แล้วก็ต่อไปคือการหา nanite นะครับ ให้ได้ เจ็ดพันเจ็ดร้อย เอ่อ ตรงนี้เราจะได้อีก หนึ่งพันสองร้อย นะครับ ถ้าบวกกับตรงนี้ไม่น่าจะพอครับ โอเค ไม่พอไม่เป็นไร เดี๋ยวผมก็ไม่หวังตรงนี้แล้วกัน เดี๋ยวค่อยเอาพวกเทคโนโลยีไปขายนะครับ น่าจะปั๊มได้อยู่ แล้วก็อันนี้เป็นการเรียนรู้ภาษาคอแวก เดี๋ยวก่อนนะ คอแวกเรายังไม่ได้เรียนรู้เหรอ เอ่อ ทั้งหมดผมเรียนรู้ไปแล้ว หก คำจากทั้งหมด เก้า คำที่ต้องเรียนรู้นะครับ แล้วก็สุดท้ายคือการยิงหินอุกกาบาต <laughs> โอ้โห มีภารกิจนี้ด้วยเนี่ย โอเค ผมยิงไปแล้ว สามสิบสี่ ครับ ทับ สี่สิบ นะครับ อันนี้ก็ไม่ยากนะครับ อ่ะ ทีนี้ก่อนที่เราจะเริ่มออกเดินทางกัน ภารกิจนี้นะครับ ผมไปหาข้อมูลมา เรื่องดาวที่มีความสวยงามเกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย จริงๆตรงนี้เราสามารถทำภารกิจเสร็จสิ้นได้โดยอัตโนมัติหลังจากที่เราเนี่ยบินไปยังจุดเป้าหมายโดยจะพบจุดที่ห้านะครับ เพราะว่ามันจะได้สองภารกิจเลย ก็คือภารกิจนี้กับภารกิจที่ตรงไปยังจุดเป้าหมายจุดที่ห้านะครับ แต่ถ้าสมมติว่าเกิดใครจะพัดจะผูมาดูตรงนี้ก่อนแล้วสมมุติว่าผมไม่แน่ใจว่าตอนนี้เนี่ยระบบมันเปลี่ยนหรือยัง เพราะว่าปกติแล้วมันจะไม่มีสอง quest ภารกิจในดาวดวงเดียวกันนะครับ สมมุติว่าถ้ามันไม่มีแล้วกัน ผมจะเปิดให้ดูครับว่าระบบดวงดาวที่สวยงามที่สุดที่ผมเจอนะครับ ตัวนี้นะครับ โอเค Most Perfect นะครับ ก็จะมีค่า ความสวยงามครับ เก้าสิบห้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ สังเกตนะครับว่ามีรหัสมีพิกัด Portal ด้วย เพราะฉะนั้นหมายความว่าถ้าใครไม่อยากหรือว่าขี้เกียจบินวนหาสามารถเข้าไปได้ตามนี้เลยนะครับ ก็ลองพออยู่เวลากันดู หรือถ้าใครอยากบินหาหรือมั่นใจว่าเคยผ่านมาแล้วเหมือนผมเนี่ยก็ดูได้จากนี่ครับ นี่คือชื่อดวงดาวนะครับ เราก็ระบบดวงดาวที่ผมเจอก็คือระบบดวงดาวดวงนี้ ปกติแล้วเนี่ยผมไม่ได้บินออกนอกลู่นอกทางเท่าไหร่นะครับในการเล่นที่ผ่านมาก็คือจะเป็นการ default เลย แล้วก็อย่างหนึ่งคือ การกระโดดของผมในแต่ละระบบดวงดาวเนี่ยจะเป็นเรียกว่า default เลยโดยที่ยังไม่ได้ทำการอัปเกรดเลยนะครับ พวก โมดูลตัว Hyperdrive นู่นนั่นนี่คือตรงนี้จะมีแค่ทำภารกิจเรียกว่าติดตั้งเพื่อทำภารกิจเท่านั้นนะครับที่เหลือสีเขียวสีฟ้าเนี่ยยังไม่ได้ทำการติดตั้งเลยเพราะฉะนั้นหมายความว่ามีโอกาสหรือความเป็นไปได้สูงนะครับที่ระบบดวงดาวที่ผมผ่านมาเนี่ย คุณผู้คนที่เล่นตามหรือผู้เล่นหลายๆคนเนี่ยก็คือจะได้เส้นทางเดียวกันกับผมนอกจากว่า บางคนเนี่ยอาจจะไปเปลี่ยนยานมีการอัพเรื่องของระยะการกระโดดอาจจะไม่ลงดาวเดียวกันก็ตามแต่ว่าเส้นทางเนี่ยคือเส้นทางเดียวกันนะครับประมาณนี้โอเคต่อไปครับก็จะเป็นเรื่องของสิ่งมีชีวิตนะครับที่สูงเกินเจ็ดเมตรนะครับ ตรงนี้รู้สึกว่าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นดวงดาวที่ผมไปเก็บตัว Storm Crystal ถ้าจำไม่ผิดนะครับ น่าจะเป็นตัวนี้โอเคตัวนี้นะครับสูง เจ็ดจุดสาม ครับระบบดวงดาวที่ผมเจอเลยก็คือดวงดาวดวงนี้นะครับ F Guard นะครับโอเค ตรงนี้เลย F Guard นะครับเราก็ใน F Guard เนี่ยอยู่ในระบบดวงดาวดวงนี้น่าจะเป็นจุดเป้าหมายหรือจุดนัดพบสักจุดหนึ่งไม่รู้ว่าสองหรือสามประมาณนี้นะครับก็อยู่ในระบบดวงดาวดวงเดียวกันเพราะว่ารู้สึกว่าตอนนั้นถ้าจำไม่ผิดเนี่ยน่าจะกระโดดน่าจะบินไปเพื่อทำการเก็บตัว Storm Crystal นะครับแล้วพอดีจังหวะที่ว่างๆเนี่ยผมก็เลยลองสแกนดูแล้วเจอตัวนี้เข้านะครับโอเคตามนี้นะครับได้ไปแล้วสองภารกิจครับมาเรามาดูของรางวัลกันนะครับของรางวัลของ ดาวเคราะห์ที่มีความสวยงามได้ Survey Data สามสิบสองครับได้ Interstellar อ้าวเมื่อกี้อ่านไม่จบเลย น่าจะเป็นของไอเทมอะไรสักอย่างหนึ่งเดี๋ยวคอยดูครับอ้อโอเคเป็นเค้กไว้กินนะครับแล้วก็อ่าเดี๋ยวผมไปรับของรางวัลต่อไปเลยนะกันของรางวัลที่หาสัตว์สูงเจ็ดเมตรเจอนะครับได้เป็นไอเทมที่เอาไว้ทำการหา น่าจะเป็นเอ่อถ้าจะไม่ผิดน่าจะเป็นยานฝูงยานลู่นะครับที่เป็นมีชีวิตนะครับโอเคตรงนี้ผมไปทำให้ดูนะครับเพราะว่ามันเป็น quest ภารกิจเสริมซึ่งเขาให้มาทำไมครับเขาให้มาในกรณีนี้ที่สมมุติว่าใครบางคนมาเล่น Expedition Mode ปุ๊บแล้วพอเล่นจบเนี่ยมันจะถูก convert ไปเป็น save แบบปกตินะครับเพราะฉะนั้นหมายความว่าเราสามารถเอาของพวกนี้เนี่ยไปเล่นเป็น save ปกติได้เลยนะครับโอเคต่อไปครับก็ก่อนที่จะออกจากที่นี่นะครับผมว่าเดี๋ยวผมไปขาย ตัวเทคโนโลยีดีกว่าจะได้ nanite มานะครับแล้วก็ดาวเคราะห์ดวงนี้อยู่ในระบบอ่าชาวเก๊กครับโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวผมค่อยไป เดินหาชาวคอแวกอีกทีแล้วกันโอ้เสียดายเสียดายผ่านมาหลายไอ้นี่ละโอเคเอาตรงนี้ร้านไหนก็ได้ครับมาร้านนี้ก็ได้ปึ๊บ ไม่ทราบว่านายต้องการเอ่อเทคโนโลยีไหมกด sell ไปเลยนะครับเราก็อะไรที่ผมคิดว่าไม่ได้ใช้นะครับก็ขายไปเลยอันนี้สี่ร้อยแปดสิบความหนาวเย็นไม่ใช้ได้อีกเกือบห้าร้อย Bolt Caster เอ่อเก็บไว้ก่อนแล้วกันครับอันนี้ไม่ใช้แน่ๆเอาได้แค่สิบหกเอง แล้วก็อันนี้ไม่ใช้ครับเอ่อ mortar ไม่ใช้ได้มาเจ็ดอ่า หกพันเก้าร้อยแล้วนะครับแล้วก็สแกนเนอร์ใช้เรียบร้อยแล้วเอ่อถังดำน้ำขอเก็บไว้ก่อนแล้วกันครับไม่แน่ใจว่าใช้ไหม แล้วก็อันนี้อีกหนึ่งอันละกันเอ้ยจริงๆมาถึงแล้วนี่นะโอเค ออกเลยครับอ่าเรียบร้อยครับ เจ็ดพันเจ็ดร้อย นะครับ เพราะว่าหากลบกบหนี้กับที่ผมซื้อของมาก่อนหน้านี้ประมาณสัก สองสามพัน เนี่ยก็ก็ได้นะครับโอเคเรียบร้อยครับภารกิจในการหา nanite นะครับ ปั๊บ ก็จะได้เป็น Quicksilver นะครับห้าร้อย โอเคเอาไว้ทำการช้อปปิ้งใน Space Anomaly นะครับแล้วก็ต่อไปเผยภารกิจครับหา ภาษาคอแวกเดี๋ยวผมขอดูก่อนว่า เออนั่นไงมีอยู่ตัวสองตัว เออมามามา เดี๋ยวผมขอดูก่อนนะครับว่าขาดอีกกี่คำ ขาดอีกสามคำโอเค ก็เดี๋ยวอาจจะอ้าวหายไปไหนละ เฮ้ย อ่าอยู่นี่อยู่นี่ผมก็ว่าอยู่เมื่อกี้เห็นแวบๆโอเคได้หรือเปล่าน่าจะได้อยู่นะครับเพราะว่าผมน่าจะยังไม่เคยคุย มานายช่วยสอนสักคำสองคำให้หน่อยได้ไหมเอาอะไรก็ได้อ่าหนึ่งคำแล้วก็เมื่อกี้อีกหนึ่งตัว ปึ๊บ ก็ แปลว่าขาดอีกหนึ่งคำใช่ไหมครับ สองคำปึ๊บ แล้วก็มีอีกไหม คอแวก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 ไม่มีครับมีไวคินมีเก๊กข้างนั้นเลยดาวนี้เป็นเป็นดาวเก๊กนะครับ แล้วก็รู้สึกว่ามันจะมีในห้องอ่ะช่างมันครับเดี๋ยวผม ค่อยมาตามหาอีกทีนึงแล้วกันอ่ะภารกิจต่อไปนะครับเดี๋ยว อี พี นี้จะไปอย่างรวดเร็วมากๆครับเพราะว่าจริงๆอ่ะผมกะว่าจะไปอย่างรวดเร็วหลาย อี พี แล้วไปไม่ได้สักทีนะครับก็เดี๋ยวเราจะไปทำภารกิจนะครับในการยิงหินที่อยู่ในอวกาศกันนะครับซึ่งผมเหลืออีกหกก้อนเท่านั้นง่ายมากครับเราก็บินออกมาเลยปื๊บสักพักหนึ่งนะครับเอ่อมันจะมีหินโอ้ตอนนี้อยู่ในโซนมืดด้วยดิ ปื๊บจริงๆอ่ะถ้าจะให้ง่ายคือเราบินออกมาจากดาวเคราะห์ดวงหนึ่งเนี่ยจะเห็นหินนะครับโอเคเจอละ มีอยู่ไม่กี่ก้อนแต่ไม่เป็นไรครับผมต้องการแค่ไม่กี่ก้อนเท่านั้น ปื๊บปั๊ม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  แล้วก็ ปื๊บจริงๆอ่ะมันจะมีกระจุกเยอะกว่านี้มากๆนะครับ โอเคก้อนสุดท้ายเรียบร้อยครับโอ้ พอดีว่าจังหวะพื้นที่ตรงนี้มันไม่ค่อยมีหินเท่าไหร่นะครับก็เลยบินหานานนิดนึงโอเคเรียบร้อยครับเราไปดูภารกิจของรางวัลในภารกิจนี้กันนะครับก็จะได้เป็นตัว Emergency Signal Scanner นะครับแล้วก็ตัว เอ่อ Engine Module ในการอัปเกรดนะครับจริงๆพวกนี้เราสามารถขายเพื่อทำทุนหา nanite ก็ได้อันนี้จะเป็นการสแกนหาโอเค จะเป็นเอ่อยานที่ถูกทิ้งร้างนะครับ โอเค ไปต่อเลยดีกว่า แล้วก็ยังเหลือคอแวกอีกหนึ่งคำแล้วก็การสแกนต้นไม้นะครับ โอเค งั้นเอางี้ละกัน เดี๋ยวผมจะขอบินไปยังจุดนัดพบหรือจุดเป้าหมายจุดที่ห้าก่อนก็แล้วกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวตรงนี้เราไปดูกันเอ่อที่ระบบดวงดาวที่เป็นเป้าหมายจุดที่ห้าเนี่ย เพื่อที่จะดูว่ามันมีอะไรที่เราสามารถอันนี้ได้ไหม โอเค เราจะต้อง เดี๋ยวก่อนนะครับ ทำไมเราถึงมาอยู่ตรงนี้ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค อันนี้น่าจะต้องบินอยู่หลายรอบนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปเจอกันที่จุดเป้าหมายจุดที่ห้านะครับ โอเคครับ แต่กลับมาตรงนี้นะครับ ยังบินไม่ถึงนะครับ แต่ว่าพอดีว่าระหว่างทางเนี่ยผมเอ่อมาแวะเช็คอินใน Space Station นะครับ พอดีเจอชาวคอแวกอยู่เอ่อขอเรียนรู้ภาษาหน่อยละกันครับ ไม่แน่ใจว่าอันนี้น่าจะเป็นคำสุดท้ายหรือเปล่า จะได้จบจบ quest ภารกิจไปนะครับ โอเค จบไหม จบครับ โอเคครับ ก็สำหรับชาวคอแวกนะครับ ไปไปดูของรางวัลกันครับเอ่อตอนนี้ใกล้จะถึงกับจุดนัดพบหรือจุดเป้าหมายจุดที่ห้าแล้ว แต่ว่าไม่เป็นไรแค่เอ่อมาแวะพักนิดนึงแล้วเจอคอแวกพอดี ผมจะได้ไม่ต้องทำการตามหานะครับ ได้เป็น Divergent ได้ Memory Fragment มาสองอันอ่ะช่างมันครับ Rubicant อันนี้น่าจะเรียกว่าไม่ค่อยมีผลอะไรเท่าไหร่แล้วนะครับ เพราะว่าดูจาก quest ภารกิจต่างๆเนี่ย ต้องบอกว่าน่าจะไม่ค่อยใช้อะไรละ quest ภารกิจตอนนี้เหลือแค่ตรงไปยังจุดเป้าหมายจุดที่ห้า สแกนพืชนะครับ แล้วก็หาสัตว์ที่เป็น exotic ผมกำลังคิดอยู่ว่า exotic เนี่ยเดี๋ยวเรามาหากันอีกทีนึงดีกว่า เพราะว่าวิธีการหาเนี่ยมันค่อนข้างจะง่ายอยู่นะครับเดี๋ยวผมขอดูรายละเอียดระบบดวงดาวนี้นิดนึงนะครับ ก็เผื่อถ้าสมมติว่ามีเนี่ยเดี๋ยวผมจะได้ทำการเรียกว่าสาธิตเลย แต่ดูแล้วอ่ะโอเคมีอยู่นะครับ ก็เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะทำการลงจอดนะครับ เอาวิธีการหานะครับ ให้เราหาดูว่าระบบดวงดาวไม่ว่าจะเป็นระบบดวงดาวใหม่ที่เราเพิ่งจะมา หรือระบบดวงดาวที่เราเคยผ่านมาแล้วครับ ให้เรากดเข้าไปดูในแต่ละดวงดาวนะครับ สิ่งที่เราจะต้องดูเนี่ยก็คือสิ่งมีชีวิตครับว่ามีอยู่กี่กี่ประเภทนะครับ ก็สิ่งที่เราต้องต้องการจะหาคือสิ่งมีชีวิตที่ดาวไหนก็แล้วแต่ที่มีอยู่หนึ่งประเภทนะครับ สิ่งมีชีวิตเอ่อต้องบอกว่ามันมีความเป็นไปได้สูงมากๆนะครับ ต้องบอกว่าที่ผมเคยเล่นมาเนี่ยแทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์เลย ที่ถ้าสมมติว่าดาวเคราะห์ดวงไหน มีสิ่งมีชีวิตเพียงแค่หนึ่งชนิดเท่านั้น แปลว่าดาวเคราะห์ดวงนั้น มีความเป็นไปได้สูงที่จะมีสัตว์ที่เป็น exotic ครับ โอเค อันนี้เรารู้นะครับว่ามีอยู่หนึ่งดวงนะครับที่มีสิ่งมีชีวิตเพียงแค่หนึ่งชนิดเท่านั้นก็คืออาราบัตนะครับ โอเค อาราบับ อาราบับ โอเค อาราบับอยู่ไหน อาราบับ อาราบับรู้สึกจะมีวงล้อ โอเค น่าจะเป็นตรงนู้นครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะตรงไปยังดาวเคราะห์ดวงนู้นเลย แล้วก็เดี๋ยวเรามารอดูกันครับว่าเป็นอย่างที่ผมบอกหรือเปล่า ก็คือมีสิ่งมีชีวิตที่เป็นประเภท exotic นะครับ ก็เดี๋ยวตรงนี้อ่าไม่ต่างละกัน ประมาณสัก ห้าหก วิเท่านั้นนะครับ เจอ Anomaly Detector ช่างมันครับ ไม่อยากได้ไม่อยากได้ ปื๊บ อ่าโอเค ดูจากดาวเคราะห์รูปแบบก็เห็นได้ชัดเจนครับ น่าจะเป็นดาวเคราะห์ประเภท เอ่อหกเขาเรียกว่า ดาวเคราะห์แบบที่เป็น หกแถบเอ่อเรียกว่าหกหกเหลี่ยมโอเค ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ลงจอเลยครับแป๊บ ปึ๊บ ไม่ต้องกลัวครับ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วดาวเคราะห์พวกนี้ผมมองว่าอันตรายเนี่ยน้อยกว่าด้วยนะครับ น้อยกว่าดาวเคราะห์ปกติไม่มีพายุไม่มีนู่นนั่นนี่เลยอ่าโอเค เจอสิ่งมีชีวิตแล้วครับ อ่าไหนๆเราเราก็ต้องสแกนต้นไม้ด้วยใช่ไหม เอ่อสิ่งมีชีวิตจะหายากนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวช่วยออกมาหน่อย บางทีเนี่ยมันจะขุดดินอยู่หรืออาจจะเรียกว่าซ่อนตัวอยู่อ่าในประมาณนี้ครับ อันนี้อยู่ใต้ดินเลยโอเค ได้มา สามแสนสี่ ครับ จริงๆอ่ะก็ถ้าจำกันได้นะครับว่า ใน อี พี ที่แล้วเนี่ยที่ผมจะทำการหาสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่าราคาแพงๆเนี่ยก็คือพวกประเภท exotic เนี่ยจะให้ราคาแพงมากๆนะครับ ก็ตามนี้เลย โอเค เสร็จเรียบร้อยครับสำหรับภารกิจ พอดีผมเหลืออีกแค่ประเภทเดียวเท่านั้น วิธีการหาก็อย่างที่บอกไปนะครับ คือเรานั่งกดไล่ดูตามระบบดาวดวงดาวที่เราผ่านมาเลยก็ได้ ซึ่งมีเยอะมากๆนะครับตรงนี้ โอเค แล้วก็ต่อไปสแกนต้นไม้ อันนี้เดี๋ยวผมขอสแกนสักครู่นะกัน แล้วก็เดี๋ยวเราตรงไปยังจุดเป้าหมายจุดที่ห้าเลย เพราะว่าผมคาดเดาว่าน่าจะไม่ครบอยู่ดีนะครับ เพราะว่าในดาวเคราะห์ดวงหนึ่งต้นไม้น่าจะมีอยู่แค่ไม่เท่าไหร่เท่านั้น โอเค ก็เดี๋ยวผมสแกนสักครู่แล้วก็ตรงไปเจอกันที่จุดนัดพบจุดสุดท้ายเลยนะครับ เอาละครับ หลังจากที่บินวนอยู่สักพักหนึ่งนะครับ ปรากฏว่าเจอจนได้ครับ ที่ผมเจอได้เพราะว่าไอ้พวกลูก Communication Station พวกนี้นะครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าเหมือนเวลาเล่นเอ่อรอบนี้เนี่ย ตัววัตถุต่างๆ สิ่งก่อสร้างต่างๆ มันจะไม่เจนขึ้นมาในระยะไกลนะครับ เหมือนประมาณว่าต้องขับยานเข้ามาใกล้ๆถึงจะเจนขึ้นมาได้ โอเค เราก็ชื่อดาวเคราะห์ดวงนี้เป็นดาวเคราะห์ที่มีชื่อว่าอ่าเป็นดาวเคราะห์ที่เป็นประเภทแล้วกันนะครับ ประเภท ดวงจันทร์ที่มีความอุดมสมบูรณ์นะครับ ก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าสำหรับใครที่หาภารกิจเกี่ยวกับดวงดาวดาวเคราะห์ที่มีความอุดมสมบูรณ์หรือความสวยงามเนี่ยก็คือที่นี่นั่นเองนะครับอ่ะทำไมมันถึงไม่ขึ้นให้ผมหรือว่าต้องเดินขึ้นไป โอเคไม่เป็นไรเดินขึ้นไปก็ได้ปั๊บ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  สงสัยน่าจะอยู่นอกรัศมีนะครับสำหรับภารกิจนี้ อ่ะมาเรียบร้อย อ๋อเหมือนว่าจะมี quest ภารกิจอย่างอื่นอีกหรือเปล่าอ่ะเรียบร้อยครับ โอเคเมื่อกี้เหมือนมีพวกลูก Communication Station เพิ่มขึ้นมาว่า เอ่อ made in เอช พี bug โอเคเหมือนไม่แน่ใจว่าเขาจะต้องการจะสื่อว่าที่นี่มี สิ่งมีชีวิตที่มีค่าเลือด เอช พี ต่ำหรือเปล่านะครับโอเคแล้วก็ยังเหลืออีกหนึ่งภารกิจนะครับคือการสแกนพืชนะครับตอนนี้เนี่ยผมสแกนไปแล้วได้ยี่สิบเอ็ดนะครับจากยี่สิบหก เอ่อโอเคมีพายุมาพอดี อ่ะได้พวกของ ช่องเก็บของต่างๆครับเดี๋ยวผมไอ้นี่แอดไปก่อนปึ๊บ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  แล้วก็สแกนได้ไหมแม่ไม่ได้เราต้องลงไปที่พื้นนะครับเพราะว่าเหมือนมันจะติดบั๊กถ้าเรายืนอยู่ในสิ่งก่อสร้างจะไม่สามารถสแกนพวกเอ่ออะไรที่อยู่ภายด้านนอกได้นะครับก็เอ่อโอเคหนึ่งต้นผมขาดกี่ต้นวะ ขาดอีกสี่นะครับทันไหมหรือจะลุยพายุไปเลยดีเอ่อโอเคต้นที่สองปึ๊บ ยี่สิบสามครับเหลืออีก สามต้น โอเคแล้วก็ ภารกิจเอ่อต้องบอกว่าอย่างที่บอกไปนะครับว่าที่นี่ก็ยังคงให้ ภารกิจตัวความสวยงามของดวงดาวด้วยนะครับอันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่โอเคถ้ามันไม่ทันจริงๆถ้าผมมองไม่เห็นเดี๋ยวเดี๋ยวอาจจะต้อง รอพายุ ให้มันดับหมดก่อนนะครับเมื่อกี้เห็นมันมีอยู่ต้นหนึ่งแถวนี้นี่ อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน เฮ้ยนี่นี่ปื๊บยี่สิบสี่ครับ โอเค อีกสองต้นอีกสองต้น ไม่อยากจะไปไกลขอแถวนี้มีไหม มันจะมีพวกต้นเล็กๆอะไรพวกนี้ด้วยนะครับอย่าลืมอย่ามองข้ามนะครับ โอเคก็ถ้ามันไม่มีจริงๆหรือหายากจริงๆเดี๋ยวผมอาจจะ เฮ้ยเฮ้ยโอเคนี่ฟืบ ได้มา ยี่สิบห้าครับโอเคสตอมได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่อีกหนึ่งต้นอีกหนึ่งต้น หาให้เจอหาให้เจอเออเราก็อีกอย่างหนึ่งนะครับพวก ไอ้ต้นไม้ที่มันทำร้ายเราเนี่ยก็สามารถสแกนได้เหมือนกันนะครับโอเคตรงนี้เหมือนจะมองไม่เห็นแล้วเดี๋ยวผมขอรอจนกว่าพายุจะหมดแล้วกันแล้วเดี๋ยวเรากลับมาชมภารกิจสุดท้ายกันต่อนะครับ เอาละครับหลังจากหมดพายุนะครับโอเคมาทำการเดินตามหาต้นไม้กันต่อนะครับเอ่อเมื่อสักครู่นี้อ่ะอันนี้ไงผมเจอแล้วกำลังจะบอกว่าที่ดาวเคราะห์ดวงนี้นะครับมี Sentinel แล้วก็มีสิ่งมีชีวิตนะครับมันบุกเข้ามาทำร้ายผมด้วยโอเคก็ระวังเนื้อระวังตัวกันนิดนึงครับเรียบร้อยครับสำหรับ quest ภารกิจนี้นะครับก็เราไปดูของรางวัลกันดีกว่าครับว่าจะได้อะไรนะครับในภารกิจสุดท้าย ได้เป็น <laughs> คือผมที่ขำเนี่ยคือไม่ใช่อะไรครับได้เป็นดอกไม้ไฟนะครับซึ่งดอกไม้ไฟเนี่ยได้ในทุกเอ่อซีซั่นเลยนะครับเอาไว้จุดฉลองนั่นเองโอเคได้ดอกไม้ไฟสามสีเลยหรือเปล่าโอเค ปึ๊บแล้วก็ได้เป็นเอ่อ พืชที่ให้ออกซิเจนนะครับอ่ะสุดท้ายครับเราไปดู อาจจะว่าสุดท้ายมันก็ไม่เชิงครับเราไปดูของรางวัลในเฟสที่ห้ากันนะครับของรางวัลในเฟสที่ห้าเราจะได้เป็นตัว title นะครับหรือตัวฉายาละกันของเรานะครับได้สติกเกอร์ที่เป็นเอ่อบ่งบอกว่ามันคือสติกเกอร์ของ Voyager หรือการผจญภัยในซีซั่นนี้นะครับอ่ะสุดท้ายครับที่รอคอยครับ ของรางวัลใน ซีซั่นนี้นะครับก็จะได้เป็นไข่นะครับของสัตว์เลี้ยงปึ๊บเดี๋ยวผมขอดูก่อนว่าโอเคแล้วก็ตรงนี้ครับเขาบอกว่าในโหมด Expedition เนี่ยมันจบลงเรียบร้อยครับเราก็จะมีการ convert save นะครับไปเป็นการเล่นแบบปกติครับซึ่งก็เรียกว่าเขาเรียกว่าไงบังคับเลยนะครับในการ convert save ไปซึ่งก็เราสามารถทำการรับ quest นู่นนั่นนี่ตามเรื่องปกติได้เลยนะครับโดยการเอา save เอาของเอานู่นนั่นนี่ที่เรามีอยู่ณตอนนี้เนี่ยไปเล่นได้เลยนะครับโอเคเดี๋ยวผมขอดูก่อนว่าของรางวัลที่เราได้ มันอยู่ในตัวเราเลยหรือเปล่าโอเคได้ไข่มาเลยนะครับก็เดี๋ยวตรงนี้มาผมโยนให้ดูแล้วกัน อ่าเต็มเต็มเต็มงั้นเดี๋ยวผมขอไล่สักตัวหนึ่งออกเพราะว่าตรงนี้มันได้แค่สองสล็อตครับถ้าเราอยากจะเพิ่มเราก็ต้องทำการปลดล็อกเพื่อซื้อเพิ่มนะครับใช้ห้าร้อย nanite นะครับอ่าไปเพิ่มหนึ่งตัวก็ได้ปึ๊บ ทีนี้คำถามครับว่าสมมติว่าถ้าเกิดเราไม่อยากจะเล่นตรงนี้เนี่ยเราอยากจะเล่น save ปกติแต่เราอยากจะได้ไอ้พวกสัตว์เลี้ยงพวกนี้ทำได้เหมือนกันนะครับอ่ากำลังหิวเลยไหนดูซิกินอะไรเป็นอาหารอ่าลูบหัวนิดนึงปึ๊บ อ่ะกินกินแบตเตอรี่ด้วยโอเค เปลืองด้วยครับแล้วแบตเตอรี่หมดแล้วด้วยอ่ะเดี๋ยว craft ก่อน craft ก่อนอ่าเป็น iron battery นะครับอันเล็กอันนี้ อ่ะสักห้าอันละกันมา เอาอีกไหมก็จะเป็นเหมือนกับสัตว์เลี้ยงเอ่อแนวอันนี้ ออโต้เฟสถ้าผมจำชื่อไม่ผิดนะครับอ่ะประมาณนี้ เดี๋ยวผมขอดูก่อนมันขี่ได้หรือเปล่าไม่ได้นะครับโอเค เอาครับมาตรงนี้แถมให้นิดนึงละกันนะครับสำหรับใครที่เพิ่งจะเคยเล่น Expedition Mode เป็นครั้งแรกนะครับเอ่อใน save ปกติเนี่ยเราสามารถมารับของรางวัลนะครับในการเล่น Expedition Mode นะครับหรือของรางวัลที่มันเป็นแบบ Limited เนี่ยได้ที่นี่นะครับโอเคแล้วก็ตรงนี้เนี่ยมันก็จะเป็นร้านที่เราสามารถใช้พวก Quicksilver ในการซื้อของต่างๆได้นะครับอ่ะเรามาดูตัวข้างล่างครับตัวข้างล่างนี้คือจะเป็นของรางวัลที่เป็น Expedition ในซีซั่นต่างๆซึ่งตรงนี้เนี่ยผมก็ น่าจะทำมาทุกซีซั่นเลยนะครับอ่าเราสามารถเลือกแยกได้ครับว่าจะเอาซีซั่นที่หนึ่ง สอง สามอะไรประมาณนี้นะครับเอ่ออันนี้อันนี้เก็บไปแล้วเหรอโอเคไม่เป็นไรช่างมันก็ประมาณนี้นะครับคือไม่ว่าจะเป็น save ไหนๆนะครับถ้าเราทำการเล่น Expedition Mode เนี่ยได้ครบจบเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็สามารถรับได้ในทุก save นะครับโอเคแล้วก็ save ที่สิบเอ็ดซีซั่นสิบเอ็ดนะครับเรียบร้อยแล้วรับไปหมดเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะเหลือซีซั่นอื่นประมาณนี้นะครับโอเคแล้วก็ตรงนี้เราสามารถไปรับได้ใน save ปกติเลยนะครับก็คือมันจะมีตรงพวกนี้เนี่ยขึ้นมาเลยในกรณีที่เราได้ของรางวัลมาเรียบร้อยแล้วนะครับโอเคตามนี้นะครับก็สำหรับเนื้อหานะครับในอัปเดต patch ล่าสุดนะครับก็มีถามเข้ามาเยอะแยะมากมายนะครับว่าเรื่องของ quest ภารกิจในการปลดล็อกเผ่าพันธุ์ใหม่หรือเรื่องคาถาหรือแม้กระทั่งเรื่องของคอนเทนต์ใหม่ๆในการอัปเดตรอบนี้นะครับเดี๋ยวจะมีเล่นให้ดูแน่นอนครับแต่ว่าเดี๋ยวผมขอพักสัก สองสาม วันก่อนเพราะว่าช่วงนี้เสียงไม่ค่อยดีครับไม่สบายอยู่ก็เสียงอาจจะขาดหายๆแล้วก็เสียงอาจจะแปลกๆนิดนึงนะครับหายใจไม่ทันก็ยังไงก็แล้วแต่ยังไงเดี๋ยว มีแน่นอนแต่ฝากติดตามด้วยกันแล้วกันนะครับสำหรับใน Expedition Mode ซีซั่นนี้ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้าครับ สวัสดีครับ